ทีเดียว เพราะว่าตรงเนี้ยสองล้ออาจจะไปได้ถ้าเร่งส่งไปเยอะๆ เพราะว่าตรงนี้เราสร้างขึ้นมาจำลองเป็นเหล็ก เป็นเหล็กเวลาตะกุยมันไม่จมเลยครับ แต่ถ้าเป็นดินจริงๆอ่ะยิ่งตะกุยมันจะยิ่งจม อ่า อันนี้ผมก็ขับเคลื่อนสองล้อโชว์ก่อน แต่ผมจะไปสองล้อให้ดูว่ามันเกิดการฟรีการแบบว่ามันฟรีอะครับ มันจะฟรีทิ้ง มันจะขุดดินไปเงี้ย ก็จะไปค่อนข้างยากลำบากนิดนึง ถ้าเป็นในสถานการณ์จริงๆอันนี้ผมก็จะมาขับเคลื่อนสองล้อกันนะ อ่า ก็ไปได้อย่างสบายๆ ไม่มีปัญหานะครับคันนี้
ก็คือจาก
ก็ station ต่อไปครับ ของเราสถานีนี้ก็จะเป็นเนินเอียง สี่สิบห้า องศา ที่เราแจ้งว่าเราจะมาทดสอบตรงของเรื่องระบบ อาร์ โอ เอ็ม ระบบป้องกันการรถพลิกคว่ำอ่า เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ก็พยายามขึ้นให้สูงที่สุดนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ ค่อนข้างสูงมาก
โอ้แม่เจ้า
อ่า อ่า เห็นไหมครับ
โอ้โห
อาจจะรู้สึกเสียวท้องน้อยนิดๆ
โอ้ย
แล้ว
อ่าก็
ไม่นิดนะ
แล้ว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 มันไม่
เราลองมองออกไปค่อนข้างจะชันมาก
ครับ
อ่า แต่ทำไมตัวนี้รถเราถึงไม่พลิกคว่ำ เพราะว่า
อืม
เรามีระบบ อาร์ โอ เอ็ม ตัวเนี้ย มันจะทำการ balance ให้ตัวรถ คือตอนนี้น้ำหนักเราเทไปทางด้านซ้ายเยอะมาก
ครับ
ก็ตัวรถก็จะมีการดึง
เดี๋ยว
ดึงน้ำหนักเทไปทางด้านขวา เพื่อให้เกิดการ balance ให้มากที่สุด ให้โอกาสการพลิกคว่ำได้น้อยที่สุด
อืม
อ่า อันนี้คือตัวระบบ อาร์ โอ เอ็ม แต่ถามว่าเรารู้สึกไหม เราเห็นไหม ไม่เห็นครับ เพราะมันซ่อนอยู่ในตัวเรา แล้วมันทำงานอัตโนมัติ อ่า
อืม
ค่อนข้างจะเสียวนิดนึงครับ แต่มั่นใจได้ครับ ไม่คว่ำ ก็ตรงนี้ผมจะปรับเป็นหมวดขับสองก่อน เราจะโชว์สมรรถนะการขับสองของเรา จะเปรียบเทียบระหว่างขับสองกับขับสี่ เวลาขับทางลูกรัง เจอทางลูกรังอย่างเงี้ย เป็นดินเป็นโคลนเงี้ย อ่า เราเลี้ยวๆอยู่เนี่ย แล้วเราดันไปกดคันเร่งเพิ่มปุ๊บ โอ้โห สะบัดเลยตูด
ใช่
ครับ
อ่า สะบัดแน่นอน เพราะว่าเป็นลูกรังมันตะกุย
อ่า
อ่า แล้วเหมือนหน้ามันจะลอยๆนิดๆ เพราะเรากระแทกเข้าไป อ่า เดี๋ยวขากลับผมจะขับสี่ จังหวะเลี้ยวเหมือนกัน แล้วผมจะกระแทกคันเร่งเข้าไป เราจะสังเกตเห็นถึงความแตกต่างว่าขับสี่จะไม่ตะกุย จะไม่เป๋ไม่อะไร จะไปแบบมั่นใจตะกุยตะกุยไปด้วยความเร็วมาก อ่า ผมเปลี่ยนเป็นหมวดขับสี่ ขับสี่ละ ค้างเหมือนเดิมครับพวงมาลัยผมค้างผมกระแทกคันเร่งเลยครับถ้าเป็นขับสองนี่ไปละ
ใช่
เป๋ไปละ
ใช่
อ่าแต่นี่ตะกุยไปตรงๆเลยตามที่พวงมาลัยเราบังคับเลย และตรงเนี้ยมันก็จะให้ทดสอบถึงเรื่องความคล่องตัวของพวงมาลัย แล้วก็การ control รถว่าง่ายหรือยากยังไงระหว่างขับสองกับขับสี่ ก็เดี๋ยวเราลองสัมผัสกันดูอีกทีหนึ่งอ่า ส่วน station ที่สามของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำ ที่ทางฟอร์ดของเราได้โฆษณาไว้
อาจจะขาวทำไมวะเนี่ย
อ่าหนึ่งสามได้ครับก็ จากเบรกมาคันเร่งก็สบายครับไม่ไหลครับ ก็ station นี้ก็จะเป็นบ่อหลุมหลุมสลับ ก็เรียกกันภาษาออฟโรดก็หนมครกอะครับ อ่าลงไปค่อยๆลงครับเวลาเจอทางจริงเราก็ต้องระมัดระวังรถเรานิดนึง ค่อยๆลงครับพอไปปุ๊บอ่าเราก็กด แค่รถพังนะครับ
เห็นแล้วฮะ
traction control ทำงานครับอ่า ค่อยๆลงค่อยๆกดครับค่อยๆลงค่อยๆกดปุ๊บมันจะกระพริบตรงนี้ครับถ้ามันทำงาน
โอ้โหพระเจ้า
อันนี้ไม่ทำครับก็คือมันจะจับเป็นระบบพวกการลื่นไถล traction control ก็ มันจับได้ว่ามันจะไปนะอ่าเห็นปะ
อ่าขึ้นแล้วครับ
มันจะขึ้นปุ๊บมันทำงานไอ้ตัวนี้มันจะทำงานเป็นไฟฟ้าเหมือนออโต้ครับ มาเหมือนผีครับมาไม้หายครับจับได้ก็มาจับไม่ได้ก็ไปอ่าก็ทำงานอัตโนมัติครับไม่ต้องไปกดอะไรมันเลยครับ นะครับตรงนี้ก็จะกลับรถมาตรงนี้ไปสู่สถานีต่อไปของเราก็ เป็นบ่อหินครับ ก็จำลองจากออฟโรดครับสถานการณ์ในสถานการณ์ออฟโรดนี้เราได้เข้าป่าไปเพื่อไปหาข้อมูลมา เป็นออฟโรดจริงๆในป่าเจอยังไงก็เอามาจำลองให้ดูเลยครับว่าเป็นอย่างนั้น ก็ มีบ่อหินอย่างนี้ถ้าเราเข้าไปเจอก็ จริงๆถ้าเจอจริงๆก็ต้องค่อยๆเบรกค่อยๆไปค่อยๆเบรกค่อยๆไปจะปลอดภัยกับช่วงล่างเรามากที่สุด ไม่ลุยไปเลยครับเพื่อความปลอดภัยอ่าจะค่อยๆไปอย่างเงี้ย อ่านุ่มนวลกว่าด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย ก็ถามว่า four high เราเนี่ยไปได้ตลอดเลยครับเห็นไหมครับผมใช้ four high ไปตลอด ยังไม่มีตรงไหนที่ผมไปใส่ four low เลย ตอนนี้ก็กลับมาครับกลับมาก็จะมาขึ้นตรงเนินทรายของเรา อ่าเนินทรายนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่ามันเริ่มแน่นแล้วเราวิ่งเยอะหน่อย ผมจะปีนไปขอบๆที่มันลุยๆถามว่าไปได้ไหมไปได้ครับถ้าเจอทรายจริงๆเราค่อยๆแตะคันเร่งไปครับ เห็นไหมครับอาจจะมีตะกุยบ้างค่อยๆแตะค่อยๆเลี้ยงไปครับเห็นไหมครับอาจจะมีตะกุยบ้างค่อยๆเลี้ยงถ้าค่อยๆเลี้ยงไปแน่นอนครับไปได้ครับไม่ต้องห่วงครับ อ่าอาจจะมีลื่นๆบ้างก็พยายามบังคับรถ แล้วก็ตะกุยไปได้ครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีปัญหา อ่า อ่า ก็เจอทรายก็ค่อยๆไปอย่าไปพยายามกระแทกคันเร่งเยอะหรืออะไรเยอะมันจะตะกุยแล้วมันจะไปไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็ข้างหน้าเราก็เป็นภูเขาจำลองสี่เมตรครับ จำลองมาสี่เมตร ก็จริงๆขึ้นเขาลงเขาตามทฤษฎีอาจารย์สอนมาก็ ใส่เกียร์ L ครับสี่โลขึ้นแต่ตรงนี้ผมก็จะให้ดูเป็นเกียร์
โอเคครับ
สี่ สี่ เอช คือ สี่ High สามารถขึ้นได้เหมือนกัน เราจะโชว์ว่าเครื่องเรา สามจุดสอง เนี่ยสามารถไปได้ครับแรงเหลือๆครับขึ้นเขาประมาณ สี่สิบห้า สามสิบ ประมาณเนี้ยขึ้นได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาครับ อ่าแรงเหลือๆเลยครับก็ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นครับเดี๋ยวเราก็จะฟังทางไกด์ของเราว่าจะบอกลายเราให้พอดีร่อง อ่านี่ผมก็จะขึ้นเป็น โฟร์ High นะครับ ก็ดูนะครับมันไม่ได้ลำบากเลยในการขึ้น โฟร์ High ของ สามจุดสอง Ranger เรา ค่อนข้างจะไปได้สบายๆเหลือๆครับอันนี้ผมกดเบาๆเลยครับไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้
อ่าตรงนี้มาถึงนะตรงนี้ผมก็จะกดเป็นระบบ Hill Descent Control ครับ Ready ขึ้นมาแบบนี้แจ้งเตือนพร้อมฮะ พร้อมนะครับผมก็จะปล่อยเบรกปล่อยเบรกครับปล่อยครับผมไม่แตะเบรกไม่แตะคันเร่ง รถจะค่อยๆไหลบังคับพวงมาลัยอย่างเดียวครับ อ่าเห็นไหมครับไม่ได้แตะเลยครับ
อืม
สังเกตได้ อ่า เราจะฟังเสียงจะมีพวก traction control อะไรเข้ามา
ครับ
คอยควบคุมเรา ก็จะใช้พวก engine brake ลงมาด้วย เอ บี เอส ก็จะคอยดึงให้เรา ก็ระบบตัวนี้เหมือนเซ็นเซอร์สั่งงานว่าเราไหลลงมาโดยไม่มีการแตะเบรกหรือไม่มีการทำอะไรแต่ตัวรถ ก็เซ็นเซอร์ก็จะไปสั่งงานตัว Hill Descent Control ว่าช่วยเราหน่อยช่วยเบรกช่วยอะไรก็จะใช้ระบบขับเคลื่อนทั้งหมดช่วยดึงแรงรถดึงแรงเบรกให้ลงมา แต่ถามว่าตอนที่เรียนมา อาจารย์ก็จะบอกว่าลองใส่ N ลงมา
ใช่ฮะ
อ่าซึ่งในความเป็นจริงชีวิตคนเราอ่ะ ก็คงจะไม่ค่อยมีอ่ะผมว่าใส่เกียร์ N ลงเขาซึ่งอันตรายมากใส่เกียร์ N ลงเขาอะครับ
ครับ
ก็พอไหลลงมาปุ๊บคนเราจะตกใจก่อนจังหวะที่ตกใจอ่ะเราอาจจะไปเผลอแตะเบรก สมมุติแตะเบรกไปแล้วระบบ
อ่า
cancel ปุ๊บก็เกิดอันตรายได้สูงกว่า
ก็คือถ้าแตะเบรกก็คือ cancel ไปเลยใช่ไหมคะระบบที่เราตั้งไว้
ก็โอกาส cancel cancel สูง
เยอะ อ่า
ใช่
ไออย่างเงี้ยสมมุติว่าเราออกมาอย่างนี้แล้วเราเราจะมากดปรับเปลี่ยนอะไรอีกปะไม่
ไม่ละครับก็กดกดก็ได้ครับถ้าลงมาแล้วก็กดออกหรืออะไรก็ได้
อ๋อกดออกก็คือกดกดก็คือออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้ากดอีกทีก็จะเข้าครับ
โอเค โอเค
อ่า อ่านั่นแหละครับเดี๋ยวลองขับลองติดต่อทางน้องปอขับคิวต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ